น ก็พบกับช้างน้อยทีว
วันนี้ช้างน้อยจะมานำเสนออะไรครับ
ี เครื่องบินรบ
เครื่องบินรบ อ้าว ไหนแอนแอนแอ
นี่ไง
น
ตรงนี้ก็จะหมุนแบบนี้ได้
ครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบเครื่องบินนี่
ใบพัด อ่า ช้างต้องไกลหน่อยเพราะว่ากล้องมองไม่เห็น อ่ะ โอเค
แล้วข้างหน้าก็จะเป็นไฟนะ
ครับ
ไฟ จริงๆช้างก็มีอีกเครื่องบินหนึ่งแหละ
แล้ว
แต่ ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะ เพราะวันนี้ช้างก็จะมาสร้างอีกเช่นเคย
อืม
อาจวันนี้อาจจะได้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
จ้ะ
ทุกคนช้างมีอะไรมาให้ดู
อืม อยากหยิบของเล่นมาทีละชิ้น
นี่
เอาลงลงพื้นวางที่พื้น
เรือ เรือ
อือหือ
อันนี้ช้างก็สร้างมาตั้งนานแล้ว
เรืออะไรเนี่ย ช้างเอาโห เอาของเล่นแต่ละชิ้นมาประดิษฐ์ มันคืออะไรบ้างไหนอธิบายดิ
ทุกคนดูข้างล่าง
ครับ โอ้โห แปะนู่นแปะนี่แปะนั่น
ข้าง เอ๊ะอะไรอ่ะ
ไส้หลุดอ่ะ
ใช่หรือเฉย
อ่ะเลโก้หลุด
จริงๆข้างล่างอ่ะช้างใช้เป็นขาเดียวช้างกลัวมันลงไงก็เลย เสริมมือหน่อย
อ๋อเสริม ให้เขาวางตั้งได้เหรอลูก
ใช่ดี มันจะได้ไม่
มันเรือดำน้ำนี่นา
ดูนะ
ใช่ไหม
ดูนะคะทุกคน
นี่เรือดำน้ำป่ะลูก
แม่เขาไปถ่ายตรงนู้น
อ่ะแม่ถ่าย
ถ่ายตรงนู้นดูนะ ที่อยู่ลื่นมาก
โอ้โห แล้วอันนี้มีบันไดลิงด้วยเหรอ
เป็นแบบเผื่อฝนตกเนี้ยก็จะได้ปิด
ฝนตกก็จะได้เปียก
วัด
เกี่ยวอะไรกันล่ะลูก ไหนมาดูจิ อ่ะโอเค
ได้ ก็เหมือนที่เราไปเกาะพีพีไงแม่
โอเค
เราใส่